สวัสดีครับ วันนี้สิพามาเก็บปลาขี้คาดครับ ปลาหลายครับ พอดีสิได้เฮ็ดนานะครับ ปีนี้ สิได้เฮ็ดนา กำลังสิปั่นหว่านปั่นตม ก็เลยสิเก็บปลาขี้คาดครับ มันมีปลาอยู่เด้ ตอนแรกก็ปั่น มีน้ำมันมาดๆนะครับ ปั่นเลย เตรียมพร้อมครับ นี่ป่าไหม เตรียมพร้อมเลย เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นปลาแล้ว นี่เลยนะครับ นั่นนั่นนั่น โอ้ ลุกครับ ลุกครับ โอ้ย ไงเลย อ้าว ไงเลยครับไงเลย ปลาเพิ่งออกจากสาครับ ปลาขี้คาดเขาเรียกว่าปลาขี้คาด ครับ ว่าดีอันเอารถมา ไถไถตมนะครับ ก็เลยติดแต่รถก็เลยติดก็เลยสิลากเลยครับ อ่าเมื่อนี้ใส่รถสองคัน <laughs> ลากเบื้องลากครับมันจะขึ้นตัวเนี่ย ขึ้นตัวรถลากพอดีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวที่ลากรถจากรถติดตมครับ ไอ้ทั้งปลาขี้คาดครับมันนี่ ที่จับปลาขี้คาดแต่ว่ารถไถมาติดก่อน นี่ปลาหลายอยู่นี่ เบิ่งครับว่าสิได้จักโต อ่าขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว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  เรียบร้อยครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ สำเร็จครับ ครับปลาดุก นี่ครับ ครับสำหรับการทำนาปีนี้นะครับเนาะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเนาะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับในการว่านเขา ปีนี้ ได้ว่านตมนะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่บก ได้ว่านตม ทำหน้าหาไรนะครับ ปีนี้นะครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพัน ข้าวเหนียวพันเขียวงู ได้มาจากลำพูนครับเป็นพันธุ์เขาที่เม็ดสวยนะครับสำหรับ มาเฮ็ด ขนมนะครับ เป็นพันธุ์เขาที่เม็ดสวยนะครับ พันธุ์เขี้ยวงู สี่ไร่นะครับ ส่วนอีกหนึ่งไร่ ส่วนอีกหนึ่งไร่นะครับ ใส่ข้าวเจ้าหอมมะลินะครับขาดบ่ได้ข้าวเจ้าหอมมะลินะครับใส่ ทั้งสองเข่านะครับ ปีนี้ เมื่อกี้นั่นนะครับนอกจากได้จับปลาขี้คาด เสร็จเรียบร้อยครับเมื่อกี้ได้จับปลาขี้คาดนะครับเนาะ มาตอนฝนตกใหม่ๆแล้วก็ มันก็จะมาอยู่น้ำไหหน้านะครับ เนี่ย ก็จะได้นี่จับได้สองตัว <laughs> จับได้สองตัวครับบักเก้เลย นะ ปลาดุกครับ ปลาดุกงามงามตัวงามซะละ ครับ โอ้ยงาม ปลาดุก ตัวงามเลย สองตัว แล้วก็ได้ปูนะครับ แล้วก็ได้ปูนะครับเนาะ ได้ปู ปูตัวใหญ่พุ่นอะพุ่นอะ พุ่นอะปู อ่าซับนี่ก็อยู่ได้แล้วนะครับที่สานบ้านเฮา หากินตามภาษามันแบบบ้านๆหากินตามภาษาแบบบ้านๆนะครับเนาะ อ่าหลังจากนี้ก็ปล่อยให้เขาเขาเกิดนะครับให้เขาเขางอก ไปประมาณสามเดือนสี่เดือนจะมาเบิ่งผลผลิตนะครับผมก็สิ อ่า แต่ละช่วงของเขางามผมก็สิ ถ่ายทำให้คลิปไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ